ตำนานเล่าขานแห่งเมืองหนองหานชื่อว่าตำนานผาแดงนางไอ ได้เล่าว่ามีเมืองอยู่เมืองหนึ่งชื่อนครเอกชะทีตาที่ถูกปกครองด้วยพญาขอมเป็นกษัตริย์ มีพระธิดาชื่อว่านางไอ่คำเล่าลือกันว่า นางไอ่คำผู้นี้มีหน้าตาสะสวยเป็นที่หมายปองของชายหนุ่มทั่วทุกสารทิศ พญาขอมผู้นี้รักและหวงแหนนางไอ่คำผู้เป็นลูกสาวมากจนถึงขั้นสร้างปราสาท7 ชั้นให้อยู่พร้อมกับเหล่าสนมและนางกำนัลคอยดูแลปรนนิบัติอย่างดี กิตติศัพท์ความงามของพระธิดาไอ่คำเลื่องชื่อลือชาโด่งดังไปไกลถึงเมืองผาโพงซึ่งมีเจ้าชายนามว่าท้าวผาแดงเป็นกษัตริย์ปกครองอยู่ ท้าวผาแดงได้ยินดังนั้นก็อยากเห็นหน้านางไอ่คำว่าจะสวยสมคำล่ำลือหรือไม่จึงปลอมตัวเป็นพ่อค้าพเนจร เดินทางจนถึงนครเอกชะทีตาและติดสินบนนางสนมและนางกำนัลให้นำของขวัญลอบเข้าไปให้นางไอ่คำ ด้วยความที่ทั้งคู่มีกรรมผูกพันกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนทำให้นางไอ่คำและท้าวผาแดงมีใจผูกพันรักใคร่จนถึงขั้นมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน จากนั้นไม่นานท้าวผาแดงก็ได้เดินทางกลับไปที่เมืองผาโพงเพื่อจัดขบวนขันหมากมาสู่ขอนางไอ่คำ จนเวลาล่วงเลยมา6 เดือนก็ถึงช่วงประเพณีการทำบุญบั้งไฟ บูชาพญาแถนพอดี ซึ่งเป็นประเพณีที่มีมาแต่โบราณของเมืองเอกชะทีตา พระยาขอมจึงใช้ประเพณีนี้หาผู้ที่จะมาเป็นลูกเขยและได้ประกาศออกไปว่าขอให้เจ้าชายหัวเมืองต่างๆจัดทำบั้งไฟมาจุดแข่งกัน หากผู้ใดชนะก็จะได้อภิเษกกับพระธิดาไอ่คำด้วย ข่าวนี้ได้แพร่กระจายไปทั่วทุกเมืองแคว้นต่างๆก็ส่งบั้งไฟเข้ามาแข่งขันเช่นเมืองฟ้าแดดสูงอย่าง เมืองเชียงเหียนเชียงทอง แม้กระทั่งพญานาคที่อยู่ใต้เมืองบาดาลก็ไม่เว้นจนท้าวพังคีเจ้าชายพญานาคแห่งเมืองบาดาลก็อดใจไม่ไหว จึงได้ปลอมตัวเป็นกระรอกเผือก เพื่อมายนโฉมอันงดงามของนางไอ่คำในวันงานบุญบั้งไฟ เมื่อถึงวันแข่งขัน ปรากฏว่าบั้งไฟของท้าวผาแดงกลับจุดไม่ขึ้น แถมพ่นควันดำอยู่นาน3 วัน 3 คืน แล้วระเบิดออกเป็นเสี่ยงๆทำให้ความหวังของท้าวผาแดงหมดสิ้นลง ทางด้านท้าวพังคีที่ปลอมตัวเป็นกระรอกเผือก มีกระดิ่งห้อยอยู่ที่คอไต่อยู่บนยอดไม้ข้างปราสาทที่นางไอคำอาศัยอยู่ เมื่อนางไอคำเห็นจึงอยากเลี้ยง นางพยายามไล่จับกระรอกเผือกตัวนั้น แต่ก็ไล่จับไม่ได้สักที นางจึงสั่งให้นายพรานยิงเอาตัวตายมา ในที่สุดท้าวพังคีที่ปลอมเป็นกระรอกเผือกถูกลูกดอกยิง ก่อนจะสิ้นใจท้าวพังคีได้อธิษฐานไว้ว่า ขอให้เนื้อของข้าได้ 8,000 เกวียน คนทั้งเมืองอย่าได้กินหมดเกลี้ยง จากนั้นร่างของกระรอกเผือกก็ใหญ่ขึ้น จนผู้คนแตกตื่นมาดูกัน และจัดการแล่เนื้อ แบ่งปันกันไปทั่วเมือง และบอกว่าเป็นอาหารทิพย์ ยกเว้นแต่พวกแม่ไม้ที่ชาวเมืองรังเกียจไม่แบ่งเนื้อกระรอกให้ พญานาคแห่งเมืองบาดาลรู้ข่าวว่าท้าวพังคีถูกมนุษย์สังหารและแล่เนื้อไปกินกันทั้งเมือง จึงเกิดความโกรธแค้นเป็นอย่างมาก ในคืนที่มืดสนิทคืนหนึ่ง ชาวเมืองเอกชาทีตาที่กำลังตกอยู่ในห้วงความฝัน ภายนอกก็ได้เกิดพายุฝนฟ้ากระหน่ำลงมาอย่างหนัก แผ่นดินเริ่มถล่มและยุบตัวลงไปทีละน้อย ท่ามกลางเสียงกรีดร้องของผู้คนที่กำลังหนีเอาชีวิตรอด เหล่าพญานาคผุดขึ้นมามากมายหลายหมื่นหลายแสนตัว ถล่มเมืองเอกชะทีตา จมลงใต้บาดาลในทันที เว้นเสียแต่พวกแม่ไม้ที่ไม่ได้กินเนื้อของกระรอกเผือกตัวนั้น จึงมีชีวิตรอด ท้าวผาแดงรู้ข่าวจึงรีบควบม้าหนีออกจากเมือง พร้อมนางไอคำ แต่ทว่าแรงวิ่งของม้าก็ยังไม่เร็วเท่าเหล่าทัพของพญานาค ในที่สุดท้าวผาแดงและนางไอคำ พร้อมทั้งม้าแสนรู้ชื่อบักสาม ก็ได้จมหายไปใต้พื้นดิน ในตอนรุ่งเช้า เมืองเอกชะทีตาได้พังทลายลง ไม่หลงเหลือภาพความรุ่งเรืองเมื่อครั้งวันวาน เพราะเมืองทั้งเมืองจมหายไปเหลือแต่พื้นน้ำที่กว้างยาวสุดลูกหูลูกตา ชาวบ้านทั้งเมืองจมหายสิ้น เหลือไว้เพียงเหล่าแม่ไม้ไว้บนเกาะร้าง 3-4 แห่งในผืนน้ำแห่งนี้เท่านั้น ต่อมาที่ตรงนี้ก็ได้กลายเป็นหนองหานหลวง ดังปรากฏในปัจจุบันครับ ในครั้งหน้าผมจะมาเล่าเรื่องราวอะไรนั้น ก็ฝากกดติดตามเพจ Miracle Channel ของเราไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ